ประกอบตู้ลำโพงบลูทูธจิ๋ว สวัสดีครับ ช่างตู้ลำโพงบลูทูธจิ๋ว ดี ไอ วาย ครับ วันนี้จะพาทุกคนมาดูวิธีการประกอบตู้ลำโพงบลูทูธจิ๋วนะครับ ก็จะเริ่มจากการไปตัดไม้มาก่อนนะครับ ตัวนี้ตัดไม้ด้วยเครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับ เขียนแบบแล้วก็ตัดออกมา ก็เป็นไม้อัดขนาด สี่ มิลนะครับ พอตัดมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็เอามาประกอบเข้ากันด้วยกาวร้อนนะครับ ตัวนี้จะใช้กาวร้อนเป็นตัวประสาน เพราะว่าเราจะไม่ได้ใช้ตะปูหรือว่าน็อตนะครับ ยึดเพราะว่ามันบางมากนะครับ ใช้กาวร้อนติดเฉยๆก็อยู่แล้วนะครับ ประกอบด้านบนด้านข้างนะครับ แล้วก็ด้านหน้าสำหรับใส่ดอกลำโพงนะครับ ตัวนี้จะใส่ดอกลำโพงขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้ว สอง ดอก แล้วก็พาสซีฟด้านข้างขนาด สี่สิบ มิลอีกฝั่งละ หนึ่ง อันนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นฝาหลังสำหรับใส่วงจรอุปกรณ์ต่างๆนะครับ สวิตช์เปิดปิดดูชาร์จอะไรต่างๆนะครับ ก็ประกอบเข้าไปนะครับ เนี่ยเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วก็จะทำการหยอดกาวแล้วก็เอาไปทำการขัดนะครับ ขัดแล้วก็ลบมุมนะครับ เพื่อที่จะทำการทำสีหรือว่าหุ้มหนังในขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่ขัดให้เอี่ยมแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับผมเรียบร้อยครับ